สวัสดีครับ ครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับ ติดตั้งไดร์เวอร์ของ Canon e410 นะครับ โดยไม่มีแผ่นก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปค้นหาใน Google ก็สามารถติดตั้งไดร์เวอร์ได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะติดตั้งยังไง ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ มาตรงนี้ครับ Search Windows นะครับ ตรงนี้ถ้าใครไม่มีนะครับ ให้คลิกขวาครับ ตรง Windows นะครับ มาที่ Search นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ไปเลยครับ Control Panel นะครับ พิมพ์ con นะครับ con ก็จะเจอครับ Control Panel เข้ามาแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นมาหน้าตาแบบผมนะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เรามาที่ View By นะครับ มาเปลี่ยน Category นะครับ ให้เป็น Large Icon ครับ พอเจอแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ นะครับ ให้เรามา หาคำว่า Device and Printer ครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็มาที่ Add a printer ครับ หรือ Add printer เข้าไปนะครับ เราก็มาตรงนี้ครับ The printer นะครับ ตรงนี้เลยครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ เนี่ยครับ Radio button ตรงนี้ครับ แล้วก็กด next เราก็กด next ไปเลยครับ หลังจากที่เราได้แบบนี้นะครับ เราจะเจอ printer นะครับ แบบนี้นะครับ ของคุณผู้ชมอาจจะไม่เป็นเหมือนผม อาจจะมีน้อยกว่าผม เพราะว่าอันนี้ผมได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ อันนี้คือ driver ของ printer ที่เราเคยติดตั้งไว้นะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะทำการค้นหา driver นะครับ Canon e410 นะครับ โดยผมจะมาอัปเดต Windows นะครับ หรืออัปเดตนะครับ Windows Update ตรงนี้ครับ คอยดูนะครับ อันนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับ รอสักครู่นะครับขอบอก Windows is update the list of printer this might take a few minutes นะครับ อันนี้ใช้เวลาหน่อยนะครับ อันนี้ต้องรอ แต่ขอบอกกันนะครับ วิธีนี้ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับผม ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ จะไม่สามารถอัปเดตได้นะ โอเคครับ รอสักครู่ครับ โอเคครับผม ก็ถ้าขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ Windows Update หายไปนะครับ ตรงนี้ครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เราไปเลือกยี่ห้อของปรินเตอร์เลยครับ ก็ในที่นี้ของผม Canon นะครับ เดี๋ยวผม จะดูก่อนนะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ โอเค ผมมี2 Canon นะ อันนี้ให้เรา ไปหาเลยครับ ตรงนี้ครับ Canon นะครับ E พิมพ์ไปก็ได้ครับ หรือค้นหาเลยก็ได้ครับ ลองดูครับ Canon e410 นี่ครับ ผมเจอละเนี่ยครับ นี่คือ Canon e410 นะครับ ของเครื่องผม ในที่นี้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือให้เรามาติ๊กตรง driver นะครับ ของรุ่นนั้นนะครับ แล้วกด next ครับ กด next ไปเลยครับ คราวนี้ก็รอสักครู่นะครับ driver กำลัง install printer ให้นะครับ อันนี้ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่นานมาก โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อย success แล้วนะครับ คราวนี้ก็ลองไป print test หรือกด finish เลยนะครับ แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ Canon e410 นะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ ให้มาเช็คดูนะครับ ให้ครบนะครับ โอเค หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็ให้เรานะครับมาติ๊ก set as default printer อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปทำการ test นะครับในการปริ้นนะครับ หรือเสียบสายเครื่องปริ้นให้ครบนะครับ เราก็เปิดเครื่องปริ้นแล้วก็ลองปริ้นเอกสารอะไรออกมาก่อนก็ได้นะครับ ว่าเราสามารถปริ้นออกมาได้ไหมนะครับ ถ้าปริ้นออกมาได้ อันนั้นก็คือทำการติดตั้ง driver เรียบร้อยแล้วครับ นะครับผมอันนี้นะครับก็คือเทคนิคนะครับ การหา driver นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้แผ่นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไป search ที่ Google นะครับ โอเคนะครับผมก็คลิปวันนี้นะครับ ก็หวังว่ามีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบคลิปวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ เอ็นสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ